เจอกันที่ YouTube นะครับผมสวัสดี
โอ้วาเลนไทน์ทักทายแต่เช้าเลย โอ้โหโอ้โหเออเออโอ้โห
มันเหมือนมีงาเจ้า
สวัสดีค่ะพบกับเราในช่องงามโชคบักลา Family นะคะ
เหมือนงา
งาบ่
เออไม่ใช่สีโดเหมือนของเราเด้เออ
โอ้
นี่มันงาเจ้านี่มันเป็นอย่างนี้
อือหืออือหือ อืม ดูนะคะดูนะคะโอ้โหขี้เล่นมากเลยนะคะวาเลนไทน์ เขาเป็นบุตรชายคนที่สามของพ่อโอเล่นะคะ เออโอ้เตียว หัวตัวเอง ยังจะไปดึงเส้นยาวมาเล่นอีกนะ โอ้ เป็นไง เป็นไง โอ้หนูซนเหมือนพี่งามโชคเลย แต่ดูเหมือนจะซนกว่านะคะ เพราะเป็นลูกคนเล็กก็น่าจะโอ๋กว่าเนาะโอ้นะคะดู โอ้โห โอ้มีเสียงด้วย
จะฝึก
วาเลนไทน์ครับผมก่อนเร็ว ไหนสวัสดีครับทำยังไง สวัสดีครับทำยังไง เราต้องมีอะไรโล่หรือเปล่า
เดี๋ยวให้พ่อควานมา
ไปเอากล้วยมาโล่หน่อยสิ
เดี๋ยวให้พ่อควานมาทำให้ดูสิ เขาไม่ชินกับ
เออ
กลิ่นนะ
วาเลนไทน์สวัสดีครับก่อนโอ้โหไม่ฟังนะคะไม่ฟังไม่เหมือนพี่งามโชคนะคะพี่งามโชคนี่ถ้าให้สวัสดีสวัสดีนะคะ
ลุ งครับดูงามันออกเป็นครึ่งงาแต่วะ
นี่
มันคนเป็นซีโดเด้
เรือจะง่ายกับเรือบุหูเนาะมัน
ว้า
ใช่
มีเสียงด้วย
นี่มันถ้ามันออกจริงๆ
โอ้โหโอ้โหถอยไปเตะแม่แล้ว
เดี๋ยวมันออกคนละทีดิ
ฮะ
มันออกคนละที
โอ้ถอยไปเตะแม่ดาวรุ่งแล้ว
มามันใจยังไงเราไป
โอ้โหโอ้โห
เอ๊ะ
โอ้โห
ไปกันมาแล้วเนาะ
โอ้โห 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 เก่งจังเลยวาเลนไทน์ฮะ
ไม่ได้เรา อ่ะเพื่อนเราจะได้ขึ้นเราไหน
ทำไมเก่งจังเลย ดูนะ
มันออกคนละครั้งอ่ะมันออกคนละ
ไม่ได้เราจะได้
โอ้
ครั้งนะ
โอ้
เออเอา
โอ้
มันออกไปได้อบรมกัน
โอ้
เราจะได้บอก
โห
มา
เออ เดี๋ยวเราไปดูครับไป
เดี๋
แต่เมื่อ
ดู
ยวคุณลุงจะพาไปดูนะคะว่า
คืนก็บีไปมาถ้าเกียงหายนะพื้นจนพื้นแล้ว
ทุกคนเขา
แต่พื้นเอาพื้นสเน่ปุ๊บสเน่
ที่นู้น
ดูนะคะ
ขึ้นเอาลักษณะไปเหาะมาเหาะตามกินสัตว์โด
อืม
สัตว์โด เอาเฮ้ย ปลายงาด้วยมันเหตุกันปลายจุดจุดยังเอา
เนี่ยนะ
เออเนี่ย
พูดเลย
ไม่รู้ตัวไหนแต่มันโตแล้วช้างน่ะแล้วเอ้า
โตแล้ว เขามีงานไหมล่ะ
เจอพื้นนี่ สี่
สี
อันนี้คุณลุงพูดเรื่องความฝันให้ฟังนะคะ
เราจะมา
จะได้ชนะมารจะได้ชนะมาร
ดูงานกันนะทุกคน
โทษระวังนะกลิ่นคนละกลิ่นนะดูนะคะ
แต่มันเปย์
โอ้จับมือพ่อน้อยไว้แล้ว
เออหมอเขาเน่า โละได้เนี่ยนะ
จับมือพ่อน้อยไว้แล้ว วางงานะคะ
แต่ผู้ชมที่ให้ปาปีไอ้นะให้แบบคือไอ้กับโล
มองเนาะ โละของเราเบนซ์เล็กเลยเลย
แต่ปาปีคือไอ้มาสีโดแต่ไอ้ก็มาจริงก็ไอ้
สิโร่เขามาโผล่ลูกเขามอง
อ๋
เขาโผล่
แต่มันไงนะไปโผล่
อ
อ่ะ
ยังไงลีล่ะ
ไหน
ไปใหญ่ลี
เออเขาเนี่ยโผล่เลย
ถ้าคนสับปะรดอ่ะ
โผล่
บอกว่า อะไรไอ้ทำนี้งานไปเพราะอาจจะเป็นหลักลมโน้ฮะเราให้ไปดู
ว่าไง
โดเหมือนกัน
รู้ว่าเขาพูดเรื่องตัวเองด้วย
มันจะเป็นดอ
เออ
เสมอกันอ่ะดอ
ใช่ไหม โอ้ โอ้โหโอ้โหไหนสวัสดีสวัสดีครับโอ้ยวาย
คือเตือนแค่บอเลย
โลฮะ ไม่หับโลอ่ะ
โอ้โอ้โอ้ใครพูดเรื่องหนูเนี่ย
โลกระสามเหลี่ยมเตอ
ไปเป็นนะ
ไอ้กระสามเหลี่ยม
ไผเบาพื้นวะไผเบาพื้นวะ
ถ้าไอ้เรากระโดดมิ่งมิ่ง
โอ้ โอ้ โอ้โห
แบบนี้
แค่สังเกตดู
โอ้โหโอ้โหเป็นนาง
มันจะ ออกมาถึง
เออ
ร้ายเลยเป็นนางร้ายเลยตอนนี้
ไอ้กระสามเหลี่ยมนี่ โลกระสามเหลี่ยมเนี่ยใครกระสามเหลี่ยมนี่นี่
วาเลนไทน์มีของเล่นแต่เช้าเลย
นี่ฮะสามเหลี่ยม
นี่นะคะ
คือมะเนาะต้นจะต้น เสียเก่งเสียเก่งเปล่า ไปเติมต้องไปหามาเติมพลังงานผมทำงานไม่ได้
เติมหันเนาะ โอ้ขนมโล
อือหืออือหืออือหือ ว้า มีเสียงด้วย เออ โอ้โหโอ้โหดูนะคะ เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้โห เขาก็ขี้เล่นเหมือนพี่งามโชคเลยนะดูสิ โอ้ ว้าว้า ใครเนี่ย ใครเนี่ย จ๊ะเอ๊ใครวะ สวัสดีครับหรือยังสวัสดีครับแม่แม่ก็เร็ว สวัสดีครับพ่อจ๋าแม่จ๋าก่อน อย่างนั้นเหรอเขาเรียกสวัสดี สวัสดีครับก่อน ไม่ฟังนะคะถ้าเราไม่ใช่ควานเขาจะไม่ฟังนะคะ เพราะเราก็ไม่ได้คลุกคลีอยู่กับเขาเนาะ เฮ้ย เฮ้ย ออกเสียงแบบนั้นเหรอ โอ้โหโอ้โหโอ้โหลูกหลงระวังลูกหลงนะไม่จ๋านะ เออ โอ้ยโอ้ยตายแล้วตายแล้ว นางเกลียวกราดน่าดูวันนี้ มาเมื่อคืนนางนิ่งนะคะ มาวันนี้นางแบบสดชื่นใหญ่เลยตอนเช้า โอ้ โห โอ้โห แม่ดาวรุ่งก็ยืนนิ่งดูลูกชายนะคะดูลูกชายเล่น อ๋อวาเลนไทน์สายโยกเหมือนแม่นี่เองดูนะแม่ดาวรุ่งก็โยกเหมือนกัน โอ้ยถูกแม่แหละโอ้ยโอ้ย มีขาหลังด้วยนะ โอ้โหขาหลังด้วยโอ้โห โอ้โหเตะด้วยอะเตะโอ้ ถ้าไปเจอพี่งามโชคสงสัยจะแบบเหมือนเลข11นะคะ <laughs> สะดุดหลก สะดุดลง เสียงป้าเสียงเป้า ไหนทำเสียงน่ารักน่ารักให้ฟังหน่อยสิ เอ๋ ทำเสียงน่ารักน่ารักให้ฟังหน่อยสิ
มันเสียงอย่างนี้
เสียงน่ารักไงเสียงน่ารัก
เสียงตดบ่ เรายังไม่ได้ไป ฝึก ให้เขาออกเป็นเสียงหวานๆนะครับ เราไปบ้านก็น่าจะมีเสียงหวานๆนะ
ว้า
นี่ เขาอยากจะมีเสียงมันหวานๆเหมือนพี่งามโชคนะ
ใช่ อ่ะเสียงหวานๆหน่อย ไหนวาเลนไทน์เสียงหวานๆสิ เสียงหวานๆเป็นยังไงครับ กินเก่งเหมือนพี่งามโชคหรือเปล่าเนี่ยน่าจะกินเก่งเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นลูกพ่อเล่นี่แบบ สายกินจุนะคะกินจุมากๆเป็นครอบครัวกินจุนะคะ โอ้ยเขามีแก้มด้วยนะ วาเลนไทน์มีแก้มด้วย โอ้โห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  วาเลนไทน์สายโยกตัวนี้แหม โอ้ หน้าก็คล้ายๆพี่งามโชคเนาะ แต่วาเลนไทน์เขาก็จะแบบออกไปทางแม่เขาบ้าง ก็จะมาทางพ่อโอเล่บ้างนิดหน่อยอุ้ย ได้อะไรได้อะไร โอ้โหหนูเล่นแรงอ่ะ หนูจะกลับบ้านแล้วครับนี่น้องวาเลนไทน์จะกลับบ้านวันที่12นะคะเดินทางกลับบ้านวันที่12เนาะ เห็นลุงขับรถมา <laughs> เห็นควานขับรถมา นิ่งนิ่ง โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูผมแดงเขาเริ่มออกแล้ว Action โอ้นอนลงนอนลงไหนนอนลงเหมือนพี่งามโชคสิ อันนี้เราให้เขานอนลงแล้วเราไปกล่อมเหมือนงามโชคไม่ได้นะคะวาเลนไทน์ เพราะว่าเราไม่ได้คลุกคลีกับเขาเนาะโอ้ยตดเหมือนกันเลย <laughs> โอ้โห ตดแตกเหมือนพี่งามโชคเลย เล่นเล่นไปก็ตดแตกเหมือนกันเลย <laughs> อ้าว เอ้ยหนูน่ารักครับ หนูโชว์พลังหนูโชว์พลังออกกำลังกายตอนเช้านะ เอ้ยชะ เพราะว่าบรรยากาศก็กำลังเย็นสบายเนาะช่วงเช้า สายๆไปก็น่าจะร้อนนะคะ ดากอะละบ่ใหญ่คือพี่งามโชคเลย ดากวาเลนไทน์ไม่ใหญ่เหมือนพี่งามโชคเลยวะ โอ้โหโรยมาแล้ว นี่เอาไม่ถึงแล้วทำไงนี่นะคะสายยางถึงไหมโอ้ถึง ดู นี่นะคะ ก็คุณแม่ก็ขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวช้างตกงานนะคะในช่องงามโชคบักละ Family สวัสดีครับผม